หมูนะคะจะให้ไม่มีกลิ่นนะคะ เราแช่แป้งมันไว้แล้วมันล้างจน จนแป้งมันออกจากจากตับหมูหมดเลยค่ะ น้ำต้องใส่พวกเครื่อง พวก ซีอิ๊วขาว ตับหมูเนี่ยเราก็ล้างจน เขาสไลด์มาเรียบร้อยค่ะต้องใส่พวกเครื่อง พวก ซีอิ๊วขาว หมูนี่เราก็ล้างน้ำส้มสายชู น้ำส้มสายชูก็เกลือนะคะจะได้ไม่มีกลิ่นค่ะ จะได้ไม่มีกลิ่นนะคะเนี่ยวันนี้มีคลิปเด็ดนะคะเนี่ย ลูกสาวแม่กำลังเด็ดตำลึงจ้ะ วันนี้ป้าจะบอชอตำลึงนะจ๊ะ บอชอตำลึงค่ะมันเยอะค่ะเดี๋ยวป้าจะมาช่วยลูก เด็ดนะคะ เพราะวันนี้มีผ้ามี มีเรียบร้อย นี่หมูหมักค่ะ หมักทำบะชอ สองกระมังกระมังพริกไทย พริกไทยเยอะพริกไทยน้อยจ้ะ เรียบร้อย นี่หมูหมักค่ะ หมักทำบะชอ สองกระมังกระมังพริกไทย พริกไทยเยอะพริกไทยน้อยจ้ะ น้ำบะชอใส่กระเทียมพริกไทย ใส่น้อยๆนะคะไม่ต้องใส่เยอะของเด็กจ้ะ แล้วก็ใส่ ซอสปลาวันนี้มีคลิปเด็ดนะคะเนี่ย ลูกสาวแม่กำลังเด็ดตำลึงจ้ะ วันนี้ป้าจะบอชอตำลึงนะจ๊ะ บอชอเพราะหนังหมูมันจะมีกลิ่น หนังหมูซื้อมาจากตลาดจ้า แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวป้าไปช่วยวิธีทำหมูนะคะจะให้ไม่มีกลิ่นนะคะ เราแช่แป้งมันไว้แล้วมันล้างจน จนแป้งมันออกจากจากตับหมูหมดเลยค่ะ น้ำเนี่ยป้าทำนะ ตามเรากินด้วยอะไรด้วยไม่ใช่ว่าทำทำค่ะ วิธีทำหนังหมูกับ ตับหมูไม่ให้มีกลิ่นจ้ะ ทำแบบนี้นะจ๊ะ พี่น้องจ๋า ซอสฝาเขียวนะคะใส่แต่น้ำตาลแล้วก็น้ำปลา แล้วก็เกลือตอนเอง ค่ะ ตับหมูนี่เราก็ล้างจน เขาสไลด์มาเรียบร้อยค่ะหมูนี่เราก็ล้างน้ำส้มสายชู น้ำส้มสายชูก็เกลือนะคะจะได้ไม่มีกลิ่นค่ะ จะได้ไม่มีกลิ่นนะคะเนี่ย ทำอร่อยเขาก็จะได้ชมเราแล้วก็ได้บุญด้วยค่ะ ทำอร่อย นี่ก็ แล้วก็หนังหมูก็ เอาไปล้างน้ำเกลือกับน้ำส้มสายชู ขยำขยำขยำ ไม่มีกลิ่นค่ะ เพราะ พริกไทยน้อยเนี่ยเด็ก เด็กกินพริกไทยเยอะเนี่ยเด็กโตเพราะหนังหมูมันจะมีกลิ่น หนังหมูซื้อมาจากตลาดจ้า แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวป้าไปช่วยวิธีทำค่ะ วิธีทำหนังหมูกับ ตับหมูไม่ให้มีกลิ่นจ้ะ ทำแบบนี้นะจ๊ะ พี่น้องจ๋า ตับหมูนะคะจะให้ไม่มีกลิ่นนะคะ ไว้แช่แป้งมันไว้แล้วก็มันล้างจน จนแป้งมันออกจากจากตับหมูหมดเลยค่ะ นะ ซอสฝาเขียวนะคะใส่แต่น้ำตาลแล้วก็น้ำปลา แล้วก็เกลือตอนเอง ค่ะหมูนะคะจะให้ไม่มีกลิ่นนะคะ ไว้แช่แป้งมันไว้แล้วก็มันล้างจน จนแป้งมันออกจากจากตับหมูหมดเลยค่ะ เพราะหนังหมูมันจะมีกลิ่น หนังหมูซื้อมาจากตลาดจ้า แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวป้าไปช่วยวิธีทำหมูนะคะจะให้ไม่มีกลิ่นนะคะ ไว้แช่แป้งมันไว้แล้วก็มันล้างจน จนแป้งมันออกจากจากตับหมูหมดเลยค่ะ นะ คลิปเด็ดจ้ะวันนี้ วันนี้วันนี้ป้าจะทำลาบ นี่ผักเตรียมเครื่องลาบแบบนะนี่หอมปอกหมูนะคะจะให้ไม่มีกลิ่นนะคะ ไว้แช่แป้งมันไว้แล้วก็มันล้างจน จนแป้งมันออกจากจากตับหมูหมดเลยค่ะ นะจ้ะกับกับครูนะจ๊ะ จ้ะ ไปแล้วป้าก็ มาทำ วันนี้มีคลิปเด็ดนะคะเนี่ย ลูกสาวแม่กำลังเด็ดตำลึงจ้ะ วันนี้ป้าจะบอชอตำลึงนะจ๊ะ บอชอ พริกไทยน้อยเนี่ยให้เด็ก เด็กกินพริกไทยเยอะเนี่ยเด็กโตตำลึงค่ะมันเยอะค่ะเดี๋ยวป้าจะมาช่วยลูก เด็ดนะคะ เพราะวันนี้มีพระมี มีทำค่ะ วิธีทำหนังหมูกับ ตับหมูไม่ให้มีกลิ่นจ้ะ ทำแบบนี้นะจ๊ะ พี่น้องจ๋า พริกไทยน้อยเนี่ยให้เด็ก เด็กกินพริกไทยเยอะเนี่ยเด็กโตต้องใส่พวกเครื่อง พวก ซีอิ๊วขาว เนี่ยป้าทำนะ ตามเรากินด้วยอะไรด้วยไม่ใช่ว่า ทำตำลึงค่ะมันเยอะค่ะเดี๋ยวป้าจะมาช่วยลูก เด็ดนะคะ เพราะวันนี้มีพระมี มีเครื่องไว้ไม่ใช่นะคะ ทำให้อร่อยแล้วก็ทำให้ดีจ้ะ เราจะได้ เป็นคนทำแม่ครัวแล้วก็เป็นคน เพราะหนังหมูมันจะมีกลิ่น หนังหมูซื้อมาจากตลาดจ้า แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวป้าไปช่วยวิธีทำจ้ะกับกับครูนะจ๊ะ จ้า ไปแล้วป้าก็ มาทำต้องใส่พวกเครื่องพวก ซีอิ๊วขาว ตำลึงค่ะมันเยอะค่ะเดี๋ยวป้าจะมาช่วยลูก เด็ดนะคะ เพราะวันนี้มีพระมี มี ตับหมูเนี่ยเราก็ล้างจน เขาสไลด์มาเรียบร้อยค่ะเพราะหนังหมูมันจะมีกลิ่น หนังหมูซื้อมาจากตลาดจ้า แค่นี้ก่อนนะจ้า เดี๋ยวป้าไปช่วยวิธีทำวันนี้มีคลิปเด็ดนะคะเนี่ย ลูกสาวแม่กำลังเด็ดตำลึงจ้ะ วันนี้ป้าจะบอชอตำลึงนะจ๊ะ บอชอต้องใส่พวกเครื่องพวก ซีอิ๊วขาว เราล้างด้วยแป้งมันคลุกๆแป้งมันแล้วก็แช่ไว้ประมาณครึ่งชั่วโมง แล้วก็มาล้างให้น้ำใสเลยนะคะ ซอสฝาเขียวนะคะใส่แต่น้ำตาลแล้วก็น้ำปลา แล้วก็เกลือตั้งเอง ค่ะ ทำอร่อยเขาก็จะได้ชมเราแล้วก็ได้บุญด้วยค่ะ ทำอร่อย นี่ก็ ซอสฝาเขียวนะคะใส่แต่น้ำตาลแล้วก็น้ำปลา แล้วก็เกลือตั้งเอง ค่ะตรงลงไว้ไม่ใช่นะคะ ทำให้อร่อยแล้วก็ทำให้ดีจ้ะ เราจะได้ เป็นคนทำแม่ครัวแล้วก็เป็นคน เนี่ยป้าทำนะ ตามเรากินด้วยอะไรด้วยไม่ใช่ว่าทำ แล้วก็หนังหมูก็ เอาไปล้างน้ำเกลือกับน้ำส้มสายชู ขยำขยำขยำ ไม่มีกลิ่นค่ะ เพราะตำลึงค่ะมันเยอะค่ะเดี๋ยวป้าจะมาช่วยลูก เด็ดนะคะ เพราะวันนี้มีพระมี มีทำค่ะ วิธีทำหนังหมูกับ ตับหมูไม่ให้มีกลิ่นจ้ะ ทำแบบนี้นะจ๊ะ พี่น้องจ๋า เขียวเครื่องปรุงรส น้ำตาลหยอดนิดนึง ป่า
ทำอะไรรู้ไหมแก
ลาบเดี๋ยวเราวันนี้มีคลิปเด็ดนะคะเนี่ย ลูกสาวแม่กำลังเด็ดตำลึงจ้ะ วันนี้ป้าจะบอชอตำลึงนะจ๊ะ บอชอเรียบร้อย นี่หมูหมักค่ะ หมักทำบะชอ สองกระมังกระมังพริกไทย พริกไทยเยอะพริกไทยน้อยจ้ะ วันนี้มีคลิปเด็ดนะคะเนี่ย ลูกสาวแม่กำลังเด็ดตำลึงจ้ะ วันนี้ป้าจะบอชอตำลึงนะจ๊ะ บอชอเพราะหนังหมูมันจะมีกลิ่น หนังหมูซื้อมาจากตลาดจ้า แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวป้าไปช่วยวิธีทำคลิปเด็ดจ้ะวันนี้ วันนี้วันนี้ป้าจะทำลาบ นี่ผักเตรียมเครื่องลาบนะจ๊ะนี่หอมปอก คลิปเด็ดจ้ะวันนี้ วันนี้วันนี้ป้าจะทำลาบ นี่ผักเตรียมเครื่องลาบนะจ๊ะนี่หอมปอกตำลึงค่ะมันเยอะค่ะเดี๋ยวป้าจะมาช่วยลูก เด็ดนะคะ เพราะวันนี้มีผ้ามี มีหมูนี่เราก็ล้างน้ำส้มสายชู น้ำส้มสายชูก็เกลือนะคะจะได้ไม่มีกลิ่นค่ะ จะได้ไม่มีกลิ่นนะคะเนี่ยต้องใส่พวกเครื่อง พวก ซีอิ๊วขาว พริกไทยน้อยเนี่ยค่ะเด็ก เด็กกินพริกไทยเยอะเนี่ยเด็กโตพริกไทย